สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต้นข้าวมันต๊อกแต๊กนะจ๊ะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะ แอบแอบแวะพาน้องต้นข้าวนะคะ มาแวะที่ริมหาดบางแสน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นข้าว เอาหลับอยู่นะ ต้นข้าวเจอหาดทรายแล้วจะเป็นยังไงนะคะ คุณพ่อว่าไงคะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กด subscribe ช่องน้องไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลามีคลิปน่ารักน่ารักของน้องเนี่ย เราจะพลาดเอาได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปชมต้นข้าวเจอหาดทรายกันเลยนะจ๊ะ let's go ที่นี่ที่ใส่วะ อยู่ใส่วะ ฮะ เฮ้ยอยู่ใส่วะ อยู่ใส่วะฮะ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ลูก อันนี้ลูก คนคือหลายแท้วะ คนคือหลายแท้วะ ฮะ ฮะคนคือหลายแท้วะ ทางนี้ลูก โอ้ย ที่ไหนวะ ที่นี่ที่ไหนวะ ฮะ เฮ้ยไปเหยียบทรายกันหน่อยลูกปะ ไปเร็ว ปวดฉี่ไหมลูก ไหน ที่นี่ที่ไหนวะต้นข้าว ทะเลไงทะเลทะเล ผู้ใดเฮาวะ เฮ็ดจังไดดีวะ โอ้โห ไหน ต้นข้าวนกนู่นนะลูกนกนู่นน่ะไปไปไล่นกปะ ฮะ ฮะ ไปลูก ลมเย็นจังเลยไปไหมอะแม่ไปสิลูกไป มาทางนี้ลูกทางนี้ลูก แล้วเพื่อนเขากลัวหนูแหละลูก เนี่ย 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 มันพันอะไรวะ เฮ้ยทำไมเหมือนกันเลยสองตัวเนี่ย ทำไมเหมือนกันสองตัวเลยทำไมเราไม่เหมือนกันวะทำไมเราคนละสีวะ ไม่กัดครับ ไปลูกไปทางนี้ นู่นนู่นไล่นกนู่นน่ะต้นข้าวนกที่หนูชอบอ่ะนะ นกนะลูก นกนะลูก เอาเร็วเร็วเร็ว เอาไปไปวิ่ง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  วิ่งวิ่ง วิ่ง นี่ทะเลลูก นกนกนก ลุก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  ไปลูกทางนี้ทางนี้ทางนู้นไปไม่ได้ลูกทางนู้นไปไม่ได้ ว้าวทะเลทะเล ทะเล ทะเล ว้าวทะเลโอ้ย ว่าน้ำคือไหลแห้งแถวว่าฮะ กลัวเว้ยกลัว มาครับหันหน้าไปทางนี้ลูก หันหน้า ทางนี้ลูกทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ อุ้ยน้ำคือไหลแห้งเดี๋ยววะ ฮะ ฮะ ว้าวนู่นพี่หลามนู่นลูกนู่น ไปได้มาทางนี้ทางนี้ ฮะ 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 โอ้ยปลามีปลาด้วย หนู <laughs> แล้วปลาก็ช่างแบบ โอ้ยปลาเน่าปลาเน่า
โอ้รองเท้าเปียก
<laughs> ไปข้าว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 อุ้ยน้ำน้ำ <laughs> มีป่าน้ำบ่ มีป่าด้วยเว้ยฮะ ว้าน้ำคือไหลแห้งเดี๋ยววะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮ่าหมาน้ำแข็งมาอยู่น้ำทะเลครับ รอมาครับ <laughs> แมว ไปไหนกันต่อหลาม เสือหลามไปใส่กันต่อดิวะฮะ ฮะ ไปลูกไป <laughs>
ลูกคู่เลยค่ะขอลูกคู่หน่อย
อ่า
มาเร็ว นี่เลย
เฮ้ยน่ารักจังเลยลูก ลมเย็นจังเเลยนะลูกนะ เดี๋ยวนกเลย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 นก เลยนกเลยนกเลยนก พอแล้วลูก เดินดีๆ หยุดหยุด นั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงโอเคเก่งครับ วันนี้น้องมาทะเลใช่ไหมคะ โอ้ยทะเลคืองามแท้ว่า ข้าว ข้าวข้าว ข้าวครับ หล่อจังเลยลูก ไม่เอาไม่ไล่นกแล้ว <laughs> ไปลูก <laughs> ไป